ดีครับเพื่อนๆมีเรื่องราวของ ร่องน้ำท้ายท้ายคอก หรือว่าที่เราเรียกว่า ส้วมหมูครับเพื่อนๆเอามาคุยสักหน่อยนะครับวันนี้ ก็ เนื่องด้วยเจอ ปัญหาเล็กๆที่บางคนอาจจะยังไม่ไม่ได้รับรู้เนาะ เกี่ยวกับร่องน้ำตัวนี้ ผมจะเอามานำเสนอสักหน่อยเผื่อ เก็บเป็น แง่คิด สำหรับในการจัดทำเนาะเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆอยู่ฝั่งของเราสี่สิบแปดนะครับ วันนี้เนาะ ก็ หยุดไปหลายวันมีภารกิจหลายเรื่องเนาะ แต่ว่าวันนี้เจอปัญหาเล็กๆเกี่ยวกับ ร่องน้ำท้ายคอกอ่ะ อ่าก็เลยคิดว่าจะนำเสนอแล้วก็คุยถึงปัญหา ที่ได้เจอเจอสักหน่อยเนาะ จริงๆแล้วอ่ะวันนี้จะหลังจากปั่นอาหารเสร็จเดี๋ยวผมจะล้างล้างล้าวฝั่งนี้ เพราะว่าสี่เจ็ด ฝั่งนู้นล้างไป ล้างไปสี่รอบแล้วแต่ว่าฝั่งนี้สี่สี่แปดอ่ะเป็นรุ่นน้องเนาะ หลังจากทำวัคซีน หมูไข่ไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้ล้างเลยเพื่อนๆ ก็เพิ่งล้างไปครั้งเดียว แล้วตอนนี้เจอปัญหาเล็กๆเกี่ยวกับ เอ่อ ร่องส้วมอ่ะเพื่อนๆ ผมจะชอบปีนไก่ มันจะสัมพันธ์กับเอ่อ พื้นพื้นคอกอะที่ ที่มีพวกตะกอนเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมตามพื้นอะอันนี้หมูเราก็ไม่ได้เปื้อน พวกมูลอุจจาระ มากมายเนาะแต่ว่า แต่ว่าปัญหาที่ที่ผมคิดว่า มัน อาจจะทำให้เกิดแก๊สภายในฟาร์มได้ก็คือพวกตะกอนเนี้ย ตะกอนที่ตกหล่นอยู่ตามพื้นอ่ะเพื่อนๆก็เนื่องด้วยเนาะ ร่องส้วมตัวเนี้ย มันจะจะเป็นร่องที่ อยู่ท้ายท้ายคอกแต่ละคอกอ่ะยาวยาวทะลุไปจนถึง นู่นเลยท้ายฟาร์มนู่นเลย เนาะ มันก็ สะดวกในการใช้งานในเรื่องของการล้างทำความสะอาดก็คือเปิดน้ำจาก ด้านหน้า หัวร้าว ตรงอ่างพักน้ำ ตามรูปเนาะก็เปิดแล้วก็ไล่ จากต้นต้นฟาร์มเนาะคอกที่หนึ่งไล่ น้ำก็จะไล่พวกตะกอน พวกนี้ พวกตะกอนที่เป็นพวกเศษมูลอุจจาระของเด็กๆเราอะเนาะ ก็จะไล่ลงไปตรงท้ายฟาร์ม ลงท่อของ บ่อบำบัดอีกทีเนาะ เพื่อจะไปทำแก๊สต่อไปแต่ปัญหานะครับปัญหาของร่องน้ำที่เราเจอ เฉพาะของฟาร์ม ที่ผมดูแลเนาะเอาปัญหาที่ผมคิดว่า มันเป็นปัญหาเบื้องต้นดีกว่า มันจะมี เนี่ยพวกตะกอนพวกนี้ มันจะ ไม่โดนพัดพาไปจาก ร่องส้วมอ่ะที่เด็กๆเขาไปถ่ายกันอ่ะ ก็เพราะว่าร่องส้วมแบบที่เราทำจัดใช้อยู่อะเนาะมันจะเป็นแบบยาวไปเลย แล้วเด็กๆก็เวลาเขาร้อนนะเขาก็จะลงไปนอนเล่นน้ำกันในร่องเนาะ ซึ่ง ซึ่งในช่วงที่เราเปิดน้ำจาก อ่างพักอะไล่ร่องส้วมเนาะ ก็เด็กๆก็จะลงไปนอน นอนขวางกันเต็มเลย แล้วตอนนี้พวกตะกอนจากพวกมูล ของ หมูหมูเราอะเนาะก็จะไม่ไหล มันก็จะตกอยู่ จะตกอยู่ตรง ตรงก้นของร่องส้วมอะเพราะว่าเด็กๆเขาไปนอนขวางร่องเนาะ มันก็เลยทำให้ตะกอนเนี่ย ไม่ถูกพัดพาลงไป บ่อพักด้วยเนาะมันก็เลยทำให้ ช่วงเวลาที่ เด็กๆขึ้นมาจากร่องส้วมอ่ะ ที่เขาหลังจากที่ไปนอนพักแล้วครับ เนี่ย ก็จะมีพวกตะกอนติดตัวมาด้วยแบบนี้เนาะ ก็จะมานอนที่ตามพื้นแห้ง พวกตะกอนพวกนี้ ก็จะตกหล่นตามพื้นนี่เต็มไปหมดเลย นะครับ ผมปั่นอาหารไปด้วย ก็ จะตกตามพื้นเต็มไปหมดเลย ก็มันก็จะมีปริมาณที่มาก เพราะว่า มันไม่โดนพัดพาไปตรงท้ายร่องส้วมนู้นเนาะ อันนี้คือปัญหาที่ผมคิดว่าจะเจอเนาะ อาจจะเจอแต่ว่าผมก็ นำเสนอเพื่อเผื่อ เพื่อนๆคิดถึงแนวทาง แก้ไขปัญหาของร่องส้วมท้ายคอก เอาไว้ด้วยเวลาจัดสร้างนะครับ ส่วน ปัญหานี้ผมจะแก้ไขโดยเฉพาะหน้าด้วยการ เดี๋ยวผมกำลังปั่นอาหารเสร็จแล้วก็จะล้างนะครับล้างพื้น เพราะว่าตัวเขาเองหรือหรือว่าตามพื้น มันก็จะไม่ค่อยสกปรกมากมายนะเพื่อนๆเพราะว่า หลังจากที่เขาขึ้นมาจาก ร่องส้วมใช่ว่าเขาก็จะไม่เปื้อนพวกมูลอุจจาระเขาหรอก แต่ว่า เศษตะกอนที่ติดตัวเขามานี่แหละมันหล่นตามพื้นอาจจะ ตัวเขาเปียกแล้วเขามานอนใช่ป่ะมันก็จะเป็น ทำให้เกิดแก๊สภายในฟาร์มเราได้ไง อันนี้คือปัญหาที่ผมคิดว่า สมควรจะ พิจารณาในส่วนของการจัดสร้างพวกร่องส้วมนี้ด้วยนะครับ ส่วนปัญหาที่เจอเจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะแก้ไขด้วยการ ล้างนะครับรอบนี้เดี๋ยวเราจะล้างก่อน หลังจากที่ทำวัคซีนกันมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะเนาะ ก็เดี๋ยวจะเร่งปั่นอาหารก่อนเนาะ เร่งปั่นอาหารก่อนตอนนี้อาหารก็มาเกือบท้าย ท้ายฟาร์มแล้วเกือบถังสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมรีบไปเคลียร์ มันก็ชอบตีกัน เอ่อเดี๋ยวผมจะรีบไปเคลียร์ เอ่อไล่ตั้งแต่ ประมาณ กลางกลางฟาร์มเนาะ เพื่อ ให้ได้ปริมาณที่มากหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไป ล้างเล้าด้วย เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอเด็กๆกิน นะครับ ก็สุดท้ายนี้เนาะสำหรับ เรื่องราวของ เอ่อ ร่องน้ำท้ายคอกอะหรือว่าร่องส้วมหมูอะ กับปัญหาที่ทางฟาร์มเรา เจอเจอนะครับ ก็เอามาคุยเผื่อเพื่อนๆได้เห็นด้วย เกี่ยวกับปัญหาที่ผมได้พบเจอเนาะ ในส่วนของพวกตะกอน เนี่ยเพื่อนๆตะกอนพวกนี้เนาะที่ตกตามพื้นอ่ะด้วยเหตุที่เด็กๆเขาไปนอนขวางร่องอ่ะ ผมคิดว่านะครับ จะถ้าเพื่อนๆจะจัดสร้างเนาะ จะ ลด ขนาดความกว้างลงมาสักหน่อยก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้เขาลงไปนอนซ้อนกันกันสองตัวแบบนั้น เนาะถ้านอนซ้อนกันแบบนั้นน่ะ มันก็จะปิดทางน้ำไปเลยเพื่อนๆปิดทางน้ำไปเลยน้ำก็จะไม่ค่อยไหล แล้วก็จะเอ่อดันพวกตะกอนขึ้นมาบนพื้นนี้ด้วยไง เนาะ ก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับปัญหาของร่องส้วมท้ายคอก ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ